ขมิ้นชันและตรีผลาความลับของตับที่แข็งแรงลดการอักเสบของเซลล์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระดีท็อกซ์หรือว่าขจัดสารพิษออกจากตับปรับสมดุลร่างกายดูแลตับของเราให้อยู่กับเราไปนานๆเพราะว่าตับเป็นอวัยวะที่สำคัญเกือบจะที่สุดในร่างกายคนที่มีตับที่แข็งแรงค่ะเชื่อไหมคะว่าเขามีความลับค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะนั่นคือขมิ้นชันและตรีผลาค่ะความลับของตับที่แข็งแรงนะคะทำไมเภจอยถึงเล่าเรื่องแบบนี้ทราบไหมคะเพราะว่าเภจอยไปเจอข้อมูลมาค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกอะค่ะตัวที่เป็นสมุนไพรที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหรือว่าเป็นตัวชูโรงเลยเนี่ยค้นคว้าไปทางไหนก็จะเจอนะคะก็คือสารสกัดจากตัวขมิ้นชันแล้วก็สารสกัดจากตรีผลานั่นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกลไกของเขากันดีกว่าค่ะซึ่งตัวแรกนะคะก็คือขมิ้นชันแน่นอนถ้าพูดถึงสมุนไพรตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมก็คือนึกภาพออกเลยใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนานนะคะแต่ว่าการที่เราจะเอาขมิ้นชันนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทางยาแน่นอนค่ะต้องมีกรรมวิธีการสกัดเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะเอาสารออกฤทธิ์ซึ่งก็คือตัวเคอร์คูมินเนี่ยมาออกฤทธิ์กับเซลล์ได้อย่างเต็มที่นะคะซึ่ง อี พี นี้ค่ะเพจอยอยากจะเล่าให้ฟังค่ะว่ากลไกของขมิ้นชันนะคะที่เวลาเขาสกัดออกมาแล้วได้สารเคอร์คูมินอยด์อะค่ะเขาออกฤทธิ์กับเซลล์ยังไงนะคะซึ่งก็คือจุดเด่นของตัวขมิ้นชันนะคะหนึ่งคือเขาจะมีฤทธิ์ในกระบวนการลดการอักเสบของเซลล์ค่ะสองคือตัวขมิ้นชันนะคะยิ่งถ้าเป็นสารสกัดขมิ้นชันเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณภาพหรือว่ามีประสิทธิภาพสูงสามก็คือตัวขมิ้นชันนะคะเขาช่วยไปเสริมระบบย่อยอาหารนะคะเพราะฉะนั้นสามกลไกหลักนี้ของขมิ้นชันหรือว่าสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยค่ะจะช่วยให้ตับของเราอะค่ะมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เลยเป็นการช่วยในการฟื้นฟูเซลล์ตับค่ะมาถึงอีกตัวหนึ่งค่ะซึ่งก็คือตัวตรีผลานะคะซึ่งตัวตรีผลาเนี่ยค่ะหรือว่าบางคนอาจจะอ่านว่าตรีผลาก็ได้นะคะซึ่งสารสมุนไพรตัวนี้ค่ะจะประกอบไปด้วยสมุนไพรสามชนิดด้วยกันค่ะนั่นก็คือสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อมนะคะซึ่งทางอายุรเวทหรือว่าทางอินเดียเนี่ยมีการใช้ตรีผลาหรือว่าตรีผลาเนี่ยกันมานานนับพันปีเลยค่ะซึ่งจุดเด่นของตรีผลาเนี่ยค่ะเขาอยู่ที่เรื่องของการดีท็อกซ์หรือว่าการขจัดสารพิษออกจากเซลล์ตับนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะกลไกหลักๆที่ตัวตรีผลาเขาช่วยในการดูแลตับนั่นก็คือหนึ่งคือการดีท็อกซ์หรือว่าขจัดสารพิษออกจากตับนะคะสองคือช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายค่ะไม่ว่าจะเป็นการดีท็อกซ์หรือว่าช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะสามนะคะ ตัวตรีผลามีฤทธิ์ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงค่ะ เพราะว่าในตัวตรีผลาที่เภจอยเล่าให้ฟังอะค่ะ เขาประกอบไปด้วยมะขามป้อมนะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตรีผลาเนี่ยเขาก็เลยจะมีปริมาณของสารต้านอนุมูลอิสระที่มีปริมาณสูง เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเทียบในเรื่องของการดูแลเซลล์ตับนะคะ ตัวตรีผลาจะเด่นในเรื่องของการดีท็อกซ์แล้วก็ขจัดสารพิษออกจากตับค่ะตัวขมิ้นชันค่ะ เด่นในเรื่องของการลดกระบวนการอักเสบ แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ตับค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วอยากที่จะดูแลตับของเราเนี่ยให้อยู่กับเราไปนานๆ เพราะว่าตับเป็นอวัยวะที่สำคัญเกือบจะที่สุดในร่างกายนะคะ เภจอยก็อยากแนะนำค่ะ ให้ลองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่น่าเชื่อถือนะคะ วงเล็บนะคะ น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมพลิกหลังกล่องทุกครั้งนะคะ ให้เป็นสารสกัดจากขมิ้นชัน แล้วก็สารสกัดจากตรีผลาค่ะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้รับประสิทธิภาพในการรับประทานที่สูงสุดทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ตับให้มีสุขภาพดีอยู่กับเราไปนานๆค่ะ